ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องแบทแมนแมนแมนสีส้มอีกแล้วนะ วันนี้ก็คือเราจะมาเพาะ Eggersri blue กันนะครับผมเป็น killifish นะ แล้วก็ นี่นะครับ ตอนตอนนั้นก็คือ ลองก็คือเพาะลายโชวี่ไปนะครับ แล้วก็มันลายโชวี่มันไม่ออกนะ เลย เอ่อมาเพาะ Eggersri blue นะครับผมเดี๋ยวแกะก่อน มันมีสองสามชั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตู้นะครับ ตู้ใหญ่เลยที่ใช้เพราะว่าตู้เล็กมันคับนะครับผมมันแคบนะปลามันอยู่กันเยอะเกินนะครับ เรามาเทดินกันดีกว่า แล้วเราก็จะมาตรวจไข่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์แป๊บ คือเพิ่งหาย คือเพิ่งหายป่วยจากไข้หวัดใหญ่นะแล้วก็บ้านหมุนมานะครับผมนะ แล้วก็ เทมันลงไปเลยนะ อู้อู้อู้ เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนนะครับว่าไข่มันมีลูกตาหรือเปล่า แล้วก็มาใส่น้ำกันนะครับเป็นน้ำเย็นนะ เอ้ยใส่ลงไปเลยนะครับผม มันหกใส่ผม ใส่ตรงนี้เนี่ยแหละ น้ำแข็ง ลงไปโอ้ หยุดหกได้แล้ว แป๊บนึงขอพักก่อน โอเคนะครับ หมดแก้วเลยนะเนี่ย หมดแล้วเนาะ ก็ ก็จะ ไปใส่ออกซิเจนกันนะครับ แล้วมันจะได้ออกมาแล้วถ้ามันออกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู Eggersri red นะคะ ที่เพาะไว้นะ จริงๆก็เมื่อวานมีเข้าค่ายลูกเสือนะครับ เต้นกันมันมากแบบ เลยนะครับผมนะก็เปลี่ยนน้ำอยู่นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม Eggersri red ของผมเอง มี จริงเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะ แต่ตัวนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า แล้วต้องมาลุ้นว่าจะออกไหมนะครับ แต่น่าจะออกนะเพราะเขาบอกว่าออกง่ายนะครับ คนครับ killifish Eggersri blue ออกแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาไฟฉายแป๊บนึง มา มาส่องกันนะครับผม นี่นะ มันอยู่ในนี้นะครับ ผมเอาออกซิเจนออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เอาออกซิเจนออกแล้ว มีตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะ เออ ยังไงดี มัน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 อยู่ตรงนี้ครับที่ผมถ่าย นี่นะ มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เอา เออ โอเคนะครับ เอาเป็นว่ามันมันมีนะครับผมนะ นี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ นี่นี่ทุกคน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ นี่ โฟกัสสิ ฮัลโหล กล้องมันไม่โฟกัสอ่ะทุกคน ติดป้าย Happy Birthday แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอ่อ Eggersri blue ตัวคอกนี้ของผมจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ